เมื่อไปอยู่ในสถานการณ์อันตรายก็คือการกระแทกหรือติดอยู่ระหว่างวัตถุหรือถูกเครื่องจักรเกี่ยวดึงอาจส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บร้ายแรงหรือถึงแก่ความตายได้ ให้ระวังจุดอันตรายที่เกิดขึ้นได้รู้จักวิธีการหลีกเลี่ยงอันตรายจากวัตถุเคลื่อนที่ หากคุณไม่จดจ่อหากคุณเหนื่อยขาดสมาธิหรือเร่งงานความใส่ใจของคุณอาจหลุดลอยไปได้ คุณอาจไม่ทันตระหนักว่าคุณกำลังยืนอยู่ในที่ที่คุณอาจถูกกระแทกหรือติดอยู่ระหว่างวัตถุที่มาประกบกันคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์อันตรายจากวัตถุเคลื่อนที่เหตุการณ์คล้ายๆกันอาจเกิดขึ้นได้หากคุณไม่ได้รับการฝึกหรือเตรียมตัวอย่างเหมาะสมเพื่องานนั้นหรือหากคุณทำงานตามลำพังหรือทัศนวิสัยแย่ อย่าทำงานกับอุปกรณ์ที่ไม่ปลอดภัยหรือไม่ได้รับการรับรองที่ไม่มีการปกป้องที่เหมาะสม หากงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเคลื่อนที่หรือหมุนให้อยู่ให้ห่าง สวม พี พี อี ที่ถูกต้องหากคุณมีผมยาวให้รวบไว้ข้างหลังถอดอัญมณีใดๆและไม่สวมเสื้อผ้าใหญ่และหลวมให้แน่ใจว่ามีการป้องกันการเข้าไปถูกชิ้นส่วนเคลื่อนไหวใดๆก่อนเดินเครื่องจักรให้รู้วิธีหยุดเครื่อง ให้แน่ใจว่าคุณรู้ว่าเครื่องจักรทำงานอย่างไรและให้นิ้วมือและแขนขาอยู่ห่างจากชิ้นส่วนเคลื่อนไหว เครื่องจักรนี้สามารถตัดแหล่งพลังงานต้นกำเนิดได้หรือไม่สามารถล็อกและติดป้ายเตือนไม่ให้ใช้ได้หรือไม่เมื่อมีการยกหรืออยู่ใกล้อุปกรณ์เคลื่อนไหวให้สวมเสื้อผ้าที่มองเห็นได้ง่ายให้ระวังการใช้สายสลิง และทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง หากลิฟต์ดึงสลิงยกขึ้นในทันทีทันใดนิ้วของคุณอาจเข้าไปติดระหว่างสลิงและของที่ยกได้จำไว้ว่าอย่าให้ตัวคุณเองไปอยู่ในสถานการณ์อันตรายจากวัตถุเคลื่อนที่ตระหนักรู้สภาพท้องทะเลอยู่เสมอการโคลงและการเอียงสามารถทำให้การเปิดและปิดประตูประตูผนึกน้ำและฝาครอบมีอันตรายได้คอยตื่นตัวรักษาสมดุลของคุณและอย่าอยู่ระหว่างวัตถุเคลื่อนไหวและวัตถุคงที่ คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง